ความเชื่อที่เรามีบวกหลายสิ่งดีที่เราศรัทธา และความเป็นมาที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีพระที่อยู่ ในมือผมเนี่ยนะครับผมเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผม ซึ่งเป็นพระที่ โด่งดังนะครับผมของทางภาคตะวันออกกันนะครับผม ก็คือระยองนะครับผม หลวงปู่ทิมเนี่ยก็คือจะเป็นเกจิที่ พุทธคุณครอบจักรวาลนะเพราะว่าผมเท่าที่ผมเข้าไปอ่านเจอนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาของท่านหรือเป็นพระ รูปเหมือนท่านนะผมเป็นเหรียญผมก็จะแบบจะได้รับความนิยมมากนะครับผมเพราะตอนแรกๆอ่ะ ผมก็เข้าไปอ่านเข้าไปเจอเขาบอกว่าพระที่ครอบจักรวาลก็มีหลวงปู่ทิมอีกองค์หนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนนะครับผมที่ศรัทธานี่จะรู้พุทธคุณดีนะครับผม แล้วเหรียญนี้ที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็พระปิดตาเนี่ย ก็เป็นพระปิดตาที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับผมแต่ว่า ก็อย่างที่บอกคือบางทีความชัดเจนมันยังไม่เพียงพอนะครับ แต่พูดถึงเรื่องความชัดเจนนี่บางทีก็เราก็ต้องเข้าใจนะครับผมว่า เราไม่ได้แบบเป็นสายตรงเหมือน เหมือนหลายๆคนเหมือนที่คุณอยู่ในเพจนะครับผม แต่พอตัวผมเองอะพอดีเห็นอยู่ในบ้านผมก็เลยเออเอามาให้ชมกันว่าเนี่ย มีพิมพ์แบบนี้ด้วยนะมีพิมพ์ประมาณนี้อ่าพระปิดตาที่แบบว่า องค์เล็กๆกับองค์ใหญ่ๆนะผมอันนี้สององค์นี้ก็คือเป็นของหลวงปู่หลวงหลวงปู่โต๊ะนะครับผมก็เอามาเทียบเพียงให้ดูว่าความใหญ่ความเล็กต่างกันขนาดไหนนะครับผม และเหรียญนี้ก็คือเท่าที่เท่าที่ผมเอ่อเข้าไปเจอมานะครับผมก็คือเป็นเหรียญของวัดยายล้านะครับผม ที่เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ออกที่วัดยายล้านะครับ ก็คือจะมีตัวต่อโค้ดมีอะไรต่างๆที่แต่คืออยู่ในเลี่ยมอย่างนี้อยู่แล้วครับผมก็เลยแบบว่า ยังไม่กล้าแกะนะครับผมแล้วก็จะมีรูปพระพุทธอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมแล้วหลวงปู่ทิมเองเนี่ยนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ เท่าที่ผมได้ยินได้ฟังมานะครับผมก็คือ บางเหรียญของท่านน่ะนะครับคือหลักแสนนะหลักแสนหลัก โอ้หลายแสนเหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นเหรียญเจริญพรล่างเจริญพรบนนะครับก็เห็นมีคนหลายๆคนเขาลงคลิปลงอะไรกันมาเหมือนกันนะครับผม ก็ลงข้อมูลกันมาเยอะแยะเลยก็ขอขอบคุณข้อมูลนะครับผมที่ให้ได้มาเล่าในวันนี้นะครับผม ก็อย่างตัวผมเองก็จะมีเหรียญที่ติดตัวอยู่นะครับผมก็จะเป็น อ่าเป็นหลวงปู่หลิวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นหลวงพ่อเหลืออีกหนึ่งนะครับผม ก็ อันนี้ก็ทันหลวงปู่หลิวนะ นะครับ ก็เราเองก็เป็นคนที่แบบชอบ พอดีเรามีเราเรามีอยู่ในบ้านอยู่แล้วครับผมก็เลยพยายามแบบว่าพยายามศึกษาพยายามค้นคว้าดูว่าความเป็นมาเป็นไปของแต่ละเหรียญเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่อย่างวันนี้เองนะครับผมก็คือพอเราเห็น ในหลายๆคลิปที่เข้ามาลงการพูดถึงเรื่องราคาถามว่าเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะว่าเอ๊ะแล้วเหรียญของเรานี่จะมีราคาหรือเปล่า แต่อันนี้คือมันไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับผมแต่ว่า คือผมแค่จะบอกว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่น่าจะทัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเหรียญย้อนยุคหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า หลายๆคนก็ทุกวันนี้เท่าที่ผมไปเห็นนะครับเหรียญย้อนยุคก็มีราคาเหมือนกันนะมีคนเช่าหากันก็หลักพันพันต้นต้นพันกลางๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมไอ้คำว่าพันต้นต้นนี่ก็คือพันหนึ่งจนถึงหมื่นหนึ่งนะครับผมเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ แล้วเหรียญนี้ออกวัดใจล้านะครับผมแล้วก็เป็นพิธีที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกด้วยนะครับผม ตัวผมเองก็เออพอเข้ามาชมเข้ามาแบบว่าศึกษาแล้วก็รู้ว่าเออท่านก็เก่งนะแล้วอีกอย่างหลวงปู่ทิมเนี่ย ท่านฉันมังสวิรัตินะครับผม ก็คือและอีกอย่างก็คือไม่เคยถุยน้ำลายลงพื้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินแล้วแบบอืม ซึ่งเป็นการทำในสิ่งที่ดีมากนะผมก็คือ เอ่อการเขาเรียกเป็นการไม่ดูถูกพระแม่ธรณีนะครับผมผมเป็นคนที่นับถือพระแม่ธรณีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยพูดเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม <coughs> ท่านเป็นเกจิที่แบบว่าสมถะมากนะครับผม แล้วพระของท่านน่ะคือเวลาที่ท่านไปปลุกเสกเนี่ย ท่านจะเป็นองค์สุดท้ายที่ ออกจาก ฌาน ในการปลุกเสกนะครับผมเท่าที่ผมได้ยินมานะอันนี้ก็คือข้อมูลที่เพื่อนๆให้มาให้ลงมาลงมาในในในโลกโซเชียลนะผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม แล้วอย่างวันนี้เองนะครับผมก็พอเราได้เรียนแบบนี้ปุ๊บพอเราได้เห็นปุ๊บเนี่ยก็เลยแบบรู้สึกแบบ สนใจมากเพราะว่าแล้วอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราคาด้วยมั้งผมว่าอันนี้พูดล้อเล่นนะครับผมแต่ว่า คือเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วชอบอศึกษาเรื่องพระเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะผมไม่ว่าจะเป็นปิดตาไม่ว่าจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมแล้วก็เป็นแบบว่า เป็นสิ่งที่เรามีเราก็พยายามศึกษาจากของที่เรามีก่อนนะครับเพื่อที่จะแบบหาข้อมูลให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าคือเท่าที่ผมได้ยินมานะ ทุกคนพูดถึงประสบการณ์ที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม จะบอกว่า แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับผมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วเมตตามหานิยมนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่มีนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเคยบอกเกริ่นครั้งแรกก็คือว่าเป็นเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญของพระเกจิองค์หนึ่งที่รวมอยู่ใน พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับผมก็คือ ผมว่าแสงอาจจะไม่ค่อยดีเนาะ ก็คือผมผมไปอ่านเจอมาผมก็เลยแบบอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า จริงๆแล้วอ่ะพระเกจิที่สามารถแขวนเดี่ยวได้เลยก็คือหลวงปู่ทิม แห่งวัดระหารไร่องค์นี้อีกองค์หนึ่งนะผมที่ หลายๆคนมีแล้วก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าดียังไงนะครับผม และบทสวดที่สำหรับบูชานะครับผมก็มีนะครับผมก็คือจะสวดตั้งนะโมสามจบเหมือนทุกครั้งที่ผมบอกนะครับผมก็คือ สวดเสร็จปุ๊บตั้งนะโมสามจบเสร็จปุ๊บระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับผมแล้วก็สวดคำว่า อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา พุทโธพุทโธ และนี่ก็เป็นบทสวดที่หลายๆคนน่าจะรู้จักดีนะครับผมก็คือเราก็จะสวดบทนี้สามครั้งในการบูชานะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดระหารไร่นะครับผมถ้าเกิดผมพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าส่วนมากแล้วเราจะนึกถึงชื่อของเกจิ มากกว่าฉายานะครับผม อาจจะเป็นฉายาที่ผมอาจจะเรียกผิดนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าความเคารพศรัทธาผมมีให้กับทุกเกจิอาจารย์เลยนะครับ แต่ว่าที่เอามาให้ดูวันนี้ก็คือเป็นเสียงเป็นสิ่งหนึ่งที่มีอยู่ในบ้านก็เลยแบบอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆช่วยชมกันนะครับผมก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารที่ออกวัดยายร้านะครับผมที่ระยองนะครับผม ปีหนึ่งหกก็คือสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับผม แล้วความงามงดงามเหรอครับผมว่าก็ ก็อาจจะไม่ได้สวยมากมายนะครับแต่ว่า ก็มีพุทธคุณที่ดีนะครับผมเพราะว่าเหรียญที่สึกๆอ่ะยิ่งทำให้รู้ว่าเป็นเหรียญที่ มีคนแขวนนะครับผม ถามว่าถ้าคนที่แขวนอ่ะเขาไม่รู้ว่าพระเขาดียังไงเขาจะแขวนเหรอครับอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่บางทีถ้าเราเจอเหรียญที่แบบว่าแปลกๆที่ไม่มีใครคล้องหรือแบบว่าที่แบบเอ๊ะทำไมมันสึกจังเลยแบบว่าเหมือนกับว่าคือได้ผ่านการใช้งานมาเหมือนที่พูดนะครับผมเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยคือจะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คิดเรื่องว่าจะต้องแบบมีกรอบอย่างโน้นกรอบอย่างนี้เพราะบางคนก็คือแขวนก็คือแขวนเลยแขวนเปลือยเลยก็มีนะครับผม แล้วยังไงซะก็ อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณเนาะในเรื่องที่บอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณครอบจักรวาลต่างๆนะผม ก็เพราะผมที่ผมอ่านเจอมาก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับผมว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่สามารถแขวนเดี่ยวและพุทธคุณที่ครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับผม ก็ ยังไงก็ถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผม กับความเชื่อที่เรามีอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วย ผมจะหาคลิปดีๆมาอย่างนี้มาอีกนะครับผม สวัสดีครับ